สุภาษิตในวันนี้คือ เมฆะฮานาเอะนุเครุ จะมีเนื้อหาหรือมีความหมายอย่างไรนั้น เราไปดูพร้อมกันเลยครับ สุภาษิตนี้นะครับ เมฆะฮานาเอะนุเครุเนี่ยมีความหมายว่า ลอดตาออกจากจมูก โอ้โห ความคิดสร้างสรรค์นี่เป็นเลิศจริงๆเลยนะครับ ซึ่งในสำนวนนี้นะครับเขามีความหมายว่าหัวไวมาก ฉลาด เข้าใจอะไรได้รวดเร็ว ไม่มีขาดตกบกพร่องนะครับผม ก็คือรวดเร็วขนาดลอดผ่านจากตาเนี่ยออกจมูกในเสี้ยววินาทีนะครับผม ตัวอย่างการใช้นะครับก็คืออย่างเช่น 学級委員になるだけあって彼は何でもすぐにこなせるよねนะครับ ก็ตอบว่า อืม 目から鼻へ抜けるようだねก็คือมีความหมายว่าเขาเนี่ยจัดการทุกเรื่องได้ฉับไวสมกับเป็นกรรมการนักเรียนจริงๆเลยนะ อ๋อ ก็ใช่เลยรวดเร็วขนาดไม่มีอะไรขาดตกบกพร่องเลยนะเนี่ยนะครับผมสำหรับสำนวนนี้นะครับก็ได้ใช้สำหรับการที่เราเนี่ยไปเจอคนที่หัวไวนะครับ เข้าใจอะไรได้รวดเร็วนะครับผมก็จะมีความหมายคล้ายกับอีกสำนวนหนึ่งนะครับ ก็คืออิจิโอคิเตจูโอชิรุนะครับผมก็มีความหมายว่าแค่ได้ยินคำว่าหนึ่งก็รู้แล้วว่าเป็นสิบอะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นวิธีการใช้ของสำนวนพวกนี้นะครับ ครับสำหรับในคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมถ้าเกิดใครชอบใจเนี่ยก็ฝากกดไลค์กด Subscribe คลิปนี้หน่อยนะครับ ถ้าเกิดมีอะไรขาดตกบกพร่องตรงไหนนะครับ ก็พิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์ของคลิปนี้ได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปหน้าจะเป็นยังไงไว้ติดตามได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย